ว่าตัวเองเป็น PR หรือเป็นทุกตำแหน่งหรือสปอนเซอร์ใดๆนะคะ ช่วยโปรโมทคอนเสิร์ตให้น้องหน่อยสิคะหรือไงดี
ครับผมโปรโมทด้วยนะครับผม Dreamcatcher นะครับ
นี่เราแบบว่ารับบทเป็น
คอนเซปต์
PR ท่านหนึ่ง
คนล่าฝันเป็นสปอนเซอร์แล้ว
คุณจ่ายตังค์จริงๆปะ
จ่ายจริงดิ
เนี่ยคือหนูว่าสงสัยมากหนูเห็นใน X
อ่ะทุกคนหลายคนอาจจะเห็นคิดว่าผม
นึกว่าเป็นแบบคอนเทนต์
อยู่นี่เพื่อเป็นคอนเทนต์ไม่ครับผมรู้สึกเกรงใจแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะจ่ายถ้าขึ้นไปขนาดนี้แล้วถ้าไม่จ่ายก็รู้สึกแย่มันจะเป็นความรู้สึกทางใจแต่สิ่งหนึ่งว่า
คุณพระ
ลดได้ไหมนิดนึงนะพี่นะ ลดให้หน่อยนะ <laughs> นิดนึงอะไรเงี้ย
คือจ่ายตังค์จริงเหรอ
จ่ายจริงจ่ายจริง ใช่น่ารักจัง
อันนี้ไม่ต้องพูดหนูพูดเองน่ารักอ่ะคุณอา
<laughs> ใช่เรารู้สึกจริงๆมันก็ถ้า เขาเรียกอะไรเรามีแบรนด์ของเราใช่ไหมเราก็แบบว่าสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ในภาพแบรนด์ของเราแต่ขึ้นซีพฤกษ์มันก็กระไรอยู่ถ้าไม่มีแบรนด์อะไรเงี้ย
อืม อืม อ่า
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวมาดูกิจกรรมว่า
ก็สี่พึกก็ได้ก็ขึ้นคู่ไง
ทางแบรนด์ Super Sun จะมีกิจกรรมอะไร แจกบัตรหรือเปล่ารอติดตามนะครับ
ไอ้
น่ารักจัง
น่ารักอ่ะคุณอา ฉันเขินนะฉันไม่มีตัวตนตรงนี้แล้ว
เออ นี่ภาพผมคิดไปไกลแล้วนะเพราะว่าเราเคยแบบขึ้นคอนเสิร์ต
อืม
แล้วขึ้นคอนเสิร์ตหลายครั้งอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ต้องแบบมีขอบคุณสปอนเซอร์ผมก็คงแบบ
อืม อุ้ยจะกระเดียมเหรอ
จะกระเดียมนิดนึงอะขอบคุณซุปหนูก็ว่าขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก Super Sun อะไรเงี้ยเออ
เนี่ย
แบบ
แล้วต้องใส่ชุด Super Sun อะไรอย่างงี้เต้นด้วยปะ
ฮะ
แบบต้องแบบเอา prop ของ Super Sun ไปอยู่ในคอนเสิร์ตปะ
ไม่ฮะ ไม่แต่ถ้าหนูอยากขอใส่ก็ใส่ครับผม
อุ้ย
ไม่แต่ซูเปอร์ซัน
อยากมีผู้ชายเรียกหนูอะแต่ว่าตัวอย่างผู้ชายทุกวันนี้เขินจังเลย
มันไม่ได้ติด glam ไงงานเขามันติด glam
ใช่ไหมงานเขาติด glam
ใช่เสื้อผ้าทุกอย่างติด glam ไง
แต่เราติดแกบ
เราติดแกบ
บางทีก็ลำบากนิดนึง ครับผมครับผม
ฮะ
ครับเพราะฉะนั้นก็ฝากคอนเสิร์ตน้องนุนิวด้วยนะคะ
ใช่ครับรับรองว่า